สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ สวัสดีเวลายามค่ำคืนนะครับ คืนนี้ผมก็จะไปเก็บเอากระติกน้ำผมนะครับ โน่นครับตรงแปลง ถั่วผมเนาะครับ ผมปลูกถั่วนะครับปลูกถั่วปลูก ข้าวโพดนะครับนี่ครับ ยังไม่เสร็จนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปดคูนะครับ รอปลูกเสร็จหมดนะครับ ผมจะสูบน้ำใส่นะครับ ใช้น้ำบาดาลครับใส่ ครับไม่มีน้ำคลองครับน้ำคลองไม่มา นี่ครับ แปลง ไม่ใส่เยอะครับใส่ประมาณนิดนึง ให้มันชื้นๆนะครับ แล้วมันก็จะซึม เข้านะครับ เพราะว่า ยกล่องไม่สูง คอยติดตามด้วยนะครับ นะครับคอยดูผลงานว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ไม่ได้ปูผ้ายางนะครับเอาแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ที่เขาปูผ้ายาง ก็เพราะว่า ไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับแล้วก็รักษาความชื้นในดินไม่ให้มันแห้ง แต่ผมจะเอาแบบนี้ครับนี่ครับ ก็ต้องคอยดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง หญ้าจะขึ้น เมล็ดผมจะขึ้นจะได้ผลผลิต มากหรือน้อยนะครับ ก็คอยติดตามด้วยนะครับ ครับอย่างศัตรูพืชก็คือ มดคันไฟครับนี่ครับมดคันไฟ พอดีวันนี้ยาพ่นหมดครับ มาพ่นมดคันไฟ ก็ต้องกำจัดนะครับ ดินก็ชื้นอยู่ครับกลางคืนมาหมอกลงหนัก นะครับจะชื้นตรงนี้ชื้น ดินมีความชื้น เดี๋ยวรออีกประมาณสองสามวันนะครับ สามสี่วัน ถ้ามันงอกโผล่ขึ้นมาจากดิน ผมก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวก็ตอนที่ผมสูบน้ำใส่นะครับ คอยติดตามด้วยนะครับ จะสูบน้ำใส่นี่ครับ นี่ครับกระติกน้ำผม ค่ำครับยังมีเวลามาเอาขึ้นของอยู่ครับ พรุ่งนี้จะไปส่งของ ตั้งแต่ ตีห้าตีสี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มาถึงก็จะ มาสูบน้ำใส่ สวนนะครับ นี่ครับ ปลูกเยอะมากเลยครับ ประมาณไร่ กว่านะครับ นี่ครับ ก็เยอะมากอยู่นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ